มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความจริงใส่แจ๋วมาแล้วที่นี่ ได้สาระความรู้มากมี เป็นรายการดีคือที่นี่ความจริง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักคะสวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แมว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
ค่ะอาจารย์แมวนะคะรองศาสตราจารย์ดรทิพย์ชนกรัตโนสถค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดสงวนสุธีสอนนะคะ ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเพลง
เปิดด้วยเพลงภาษาฝรั่งเศสนะคะ
ใช่เพลงลามาเซียสนะคะซึ่งเป็นบทเพลงแห่งเมืองมาแซนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็บทเพลงนี้ก็กลายมาเป็นเพลงชาติฝรั่งเศสนะคะแล้วสาเหตุที่เราเอาเพลงนี้มาเปิดเนี่ยก็เพราะว่าเพลงนี้มีอิทธิพลมากจนกระทั่งคุณทวีปวรดิลกเนี่ยเอามาแต่งเป็นเพลงมาร์ชมอทกด้วยนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองสี่เก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วก็มาร์ชมอทกเนี่ยแน่นอนละมันก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของธรรมศาสตร์และก็จุฬานั่นเองนะเพราะว่าการที่เรามีเพลงมาร์ชมีเพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อเอาไปเชียร์ฟุตบอลประเพณีนั่นเองใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วฟุตบอลประเพณีเราก็มีมาตั้งเจ็ดสิบปีแล้วอ่ะ
ค่ะ
นะเจ็ดสิบปีแล้วอ่ะ
ใช่ ถูกต้องเลย
แล้วก็มันอะไรกันนักกันหนา
นี่เขาเป็นประเพณี อันนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะคะ เพราะมันเจ็ดสิบปีแล้วเขาทำกันมาตลอด
อ่ะฮะ
แม้จะครั้งบางครั้งนะคะ บางปีเนี่ยงด
ใช่บางปีก็งด
เช่นหนึ่งหกเนี่ยงดไปเพราะว่าตอนนั้นเราก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่
หนึ่งเก้าก็งดไป
ค่ะ จ้า
แล้วก็ปีก่อนนู้นก็งดไปหนหนึ่ง ก่อนก่อนปีก่อนนะคะ
ค่ะ
งดไปเหมือนกัน แต่ทุกปีคือเขามีเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติค่ะนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของไอ้ขบวนล้อการเมือง
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ must do นะคะ ต้องทำ
อามัส
must do นะคะต้องทำนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่ หรือว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่า เฮ้ย ทำมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรจะมาด่ารัฐบาลชุดไหนหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คือต้องมองว่าสิ่งที่นักศึกษาเขาทำออกมาเนี่ยนะคะ ขบวนต่างๆ โดยเฉพาะขบวนล้อการเมืองเนี่ย เขาต้องการจะแสดงให้เห็นว่า นักศึกษาซึ่งไม่เป็นกลุ่มไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เป็นกลุ่มบริสุทธิ์อะนะคะ ปัญญาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขามองภาพของการเมืองอย่างไร เขาก็มาสะท้อนให้คนที่เป็นผู้นำเห็น เห็นเพื่ออะไรคะ เพื่อปรับปรุงแก้ไขในจุดที่ตัวเองอาจจะเพลี่ยงพล้ำหรือว่าไม่ดีหรือว่าทำผิดไป เพราะผิดผิดแก้ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าผิดแล้วยังแบบอย่ามาว่านะอย่ามาบอกนะไม่ต้องไม่อยากรู้
ไม่โดยโดยเฉพาะถ้าว่าเป็นเป็นกลุ่มการเมืองที่มาจากระบอบประชาธิปไตยจะโดนหนักมากเลย
ใช่ใช่
คุณทักษิณก็เจอหน้าเหลี่ยมเลยตอนอะไรโดนหนักมากเลย
โดนหนักหน้าเหลี่ยมออกมาแล้ว ค่ะโดนหนัก
แล้วก็บางทีนักศึกษากลุ่มที่ทำก็มีอคติกับรัฐบาลบางรัฐบาลก็แบบ นะใส่แบบเต็มเลยเต็มสูบเลยก็เขาก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีใครไปดึงถึงเอ่อโอ้โหอะไรนะดึงถึงผ้าผ้ากัน
เต็มที่เต็มหน่วง ค่ะ ใช่ ดึงผ้านะอย่านะอย่าเอาเข้ามา
น่ากลัวมากเลยแบบแล้วก็นักศึกษาหลายคนก็ร้องไห้เลยนะนักศึกษาที่ที่จัดงานเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าสามารถจะเข้าได้หรือเปล่าก็ได้ทราบว่ากลุ่มกลุ่มนักศึกษาที่ไปไปไปขึงป้ายน่ะเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญเนี่ยโอ้โหแบบต้องใช้ความกล้าหาญมากในการที่จะนำป้ายผ้านั้นเข้าไปนะแล้วคนที่นำป้ายผ้านั้นเข้าไปคือผู้หญิง
แล้ว ค่ะ ชื่นชม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ตัวเล็กๆคนเดียวเลยแบบ
ค่ะ
แบบทำคือแบบทำแอปแบลมากแล้วก็เอาป้ายผ้าเข้าไปแล้วก็ผ่านเข้าไปได้
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ระทึกมากเลยว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งในการที่นักศึกษาสามารถจะลุกขึ้นปฏิวัตินะในการปฏิวัติเพื่อจะนำความคิดของเขาเนี่ยเข้าไปแสดงให้ประชาชนได้เห็นได้ถึงแม้ว่า ป้ายผ้านั้นก็แบบถึงได้แป๊บเดียวก็ก็ถูกดึงไปแล้วแต่ก็ได้มีการแปลอักษร
ถูกต้อง
นะบนอัศจรรย์ซึ่งมีมีมีการแปลอักษรอย่างค่านิยมอยู่สองประการอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ตบหน้า
ค่ะ
ของผู้ที่ออกไอ้ค่านิยมอันนี้ออกมาแล้วก็เป็นเรื่องที่ขำขันมากเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่ท่านทำก็เลยกลายเป็นเรื่องโจ๊กเป็นเรื่องตลกไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แม้แต่ว่าไอ้ป้ายต่างๆนะคะ จะมีพวกตำรวจและทหารนะคะ ก็จะเรียกว่านอกเครื่องแบบหรือเปล่า เพราะว่าพวกเธอเหล่านั้นก็มาใส่เป็นเสื้อเชียร์จุฬานะคะ ก็ไม่รู้จุฬาเขาขนมาให้กันเพื่ออะไรนะคะนี่จริงๆแล้วก็ต้องเข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์นะคะ
อืม อ่าฮะ
วัตถุประสงค์นี้เขาต้องการที่จะแก้ไขนะคะ สิ่งที่รัฐบาลอาจจะมองข้ามไป มันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าน่าจะให้เขาทำเนี่ย แต่ก็มีคนขนเสื้อมาให้ใส่เพื่อจะปลอมตัว
<laughs>
ต้องรู้ค่ะว่าถึงจะปลอมมันก็ตามคือหน้าพวกคุณมันแก่นะนักศึกษาเขายังแบบแดกแกหน้าเขาใสแล้วเขาจิตวิญญาณเขามันคนละแบบอะเขาไม่ได้มาทำเพื่อจะมาแบบกระชากผ้าหรือมาแย่งออกไปนะคะ ถึงแม้จะไม่มีป้ายผ้าคือก่อนที่จะมีขบวนต่างๆ ธรรมดาปกติจะมีป้ายนำก่อนว่า ตอนนี้จะพูดถึงอะไรแล้วเขาจะมีแบบแซวนิดหน่อย
ไม่มีโฆษกสนามด้วยเขาจะมีโฆษกสนามด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็จะแซวตามป้ายนั่นแหละแล้วเขาจะเดินมาให้คนเห็นก็
ใช่
ก็เดินแค่วนรอบเดียวก็จบแล้วกลัวอะไรกันน่ะไม่เข้าใจ
ก็ก็ดีไงการที่คุณทำอย่างนี้ก็ทำให้เรื่องมันยืดเยื้อเรื่องมันไม่จบง่ายทำให้คนสนใจจบง่ายแล้วคนก็ทำให้คนสรรเสริญนักศึกษามากขึ้น
ทำให้คนสนใจมากขึ้นน่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนักศึกษาเนี่ยเขาก็มีอุดมคติของเขาในยุคในวัยนั้นอายุเท่านั้นเขาก็มีความคิดแบบนั้น แล้วในความคิดของเขาก็เป็นการสะท้อนความคิดเห็นทางการเมืองของเยาวชน
ใช่ค่ะ
นะของของเยาวชนซึ่งกำลังจะออกมาเป็นกำลังของประเทศชาติด้วยซ้ำซึ่งแน่นอนละรัฐบาลจะชอบหรือไม่ชอบมันต้องเก็บลับเพราะมันเป็นรัฐบาลที่พี่พูดเสมอว่าเราเป็น
ค่ะ
pluralism เป็นพหุนิยมสังคมพหุนิยมซึ่งจะมีความคิดหลากหลายแตกต่างกันไปใช่ไหมฮะแต่ว่าเพลงเมื่อกี้นี้พี่ขอกลับไปเมื่อกี้นะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนไทยหลายคนอาจมีความรู้สึกเกี่ยวกับได้ยินเกี่ยวกับเรื่องการปฏิวัติฝรั่งเศสนะฮะอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่หลายคนนะก็ แต่ว่าสิ่งที่คน คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ไม่ทราบว่าในการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยมันมีเพลงชาติฝรั่งเศสอยู่มันเป็นเพลงชาติฝรั่งเศสที่ก่อให้เกิดความฮึกเหิมอะทำให้คนแบบรวมตัวกันนะ
อืม ค่ะ
ในการที่เข้ามาลุกขึ้นมาปฏิวัติแล้วก็โค่นล้มไอ้ระบบสมบูรณาญา
สิทธิราช
สมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเนี่ยเพราะนั้นในวาระที่คนไทยของเรากำลังอยู่ในความรู้สึกแบบคุกรุ่นในเรื่องการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไอ้การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเพลงชาติฝรั่งเศสเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำทำให้เราเข้าใจถึงการต่อสู้ทางการเมืองของคนฝรั่งเศสในในยุคนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวว่าเฮ้ยบางทีเอ้ยทำไมเป็นแค่เพลงชาติเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันเป็นเพลงชาติที่มันแบบ
ค่ะค่ะ สามารถปลุกเร้า
ปลุกเร้าเป็นการเดิน
ค่ะ
มาร์ชเป็นการเดินขบวนจริงๆเลยจากเมืองมาร์แซเนี่ยมาจนมาถึงปารีสโดยที่บอกว่าเฮ้ยเรามาเพื่อจะมาสู้รบกับไอ้ไอ้กองทัพต่างต่างชาติเนี่ยแต่ที่จริงๆแล้ว
ค่ะ
hidden agenda จริงๆก็คือมาเพื่อจะให้ปลดปล่อยประชาชนให้มีอิสระเสรีนั่นเองเพราะนั้นเพลงนี้ก็มันก็เป็นเป็นเป็นเพลงที่สำคัญมากอย่างในเพลงชาติไทยเราก็บอกว่า
ค่ะ
อะไรนะเป็นประชารัฐ เป็นประชารัฐที่ไหนฮะ ตอนนี้มันทรราชรัฐอ่ะ
<laughs>
เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนเอ๊ะ
ค่ะ
ร้องกันไป
ไทยไทยของไทยทุกส่วนนะขอร้องนะทุกส่วนนะ
เออ ร้องกันไปทุกวันเนี่ยที่คุณเคารพเพลงชาติคุณรู้ไหมว่าความหมายกับประชารัฐคืออะไรคือรัฐของประชาชนไม่ใช่รัฐของทรราช
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นร้องกันไปทำไมเพลงชาติถ้าคุณไม่รู้ความหมายนี่นี่คือปัญหาน่ะปัญหาของคนไทยไงเราแบบผิวเผินไปหรือเปล่าอะเราปล่อยให้ใครก็ไม่มาออกทีวีตลอดเวลาแล้วก็หลังเพลงชาติหลังเพลงชาติ
ค่ะ
เป็นประชารัฐไทยไทยทุกส่วน
ต้องมาจริงๆบางทีพี่แมวอาจจะต้องว่าเพลงชาติไทยนี่ต้องเขียนให้ชัดเจนแล้วโดยเพราะว่าเป็นประชารัฐนะคะเขียนตัวใหญ่แล้วละกันเพราะว่าที่ค่านิยมยังมาพูดได้ทุกวันทุกเช้านะคะตุ๊กแล้วก็เป็นแปลภาษาอังกฤษอีกนะคะค่านิยมเนี่ยก็แปลภาษาไทยดีกว่า
ประชารัฐตรงไหนวะ อ่า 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 แล้วไอ้เป็นประชารัฐเนี่ยใครเคยได้ยินไหมว่าเป็นประชารัฐอ่ะเป็นรัฐของประชาชนอ่ะประชารัฐคือรัฐของประชาชนอ่ะ
คือเวลาร้องไป ตุ้มว่าเวลาร้อง พี่แมวเวลาร้องหลายคนไม่ได้เข้าใจตรงนี้ค่ะเป็นประชารัฐ
ไม่ได้เข้าใจพี่ก็ร้องส่งเดชไปให้มันจบจบไปอ่ะเป็นประชารัฐ
คือไปไปกลายเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นประชารัฐหลัดไงคะหลัดไงคะมันก็เลยไม่ใช่เป็นประชารัฐเป็นประชารัฐหลัดหลัดรัฐรัฐเออ
รัฐ เป็นเป็นประชารัฐรัฐเลย อ่าใช่อันนี้คือความสำคัญของเพลงชาตินะเราต้องเข้าใจความหมายระหว่างบรรทัด
ค่ะ ค่ะ อืม
between the line ด้วย
ค่ะค่ะความหมาย
นะว่าเป็นประชารัฐคือรัฐของประชาชนไม่ใช่รัฐของทหารไม่ใช่รัฐของเผด็จการไม่ใช่รัฐของทรราชเข้าใจไหมคะ
ต่างๆที่ต่อเนื่องกัน ค่ะ ประเทศ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐ
ชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐ เป็นประชารัฐคือรัฐของประชาชนค่ะไม่ใช่รัฐของเผด็จการเพราะฉะนั้นขอขอให้เข้าใจนะคะ
ใช่ ทุกคนได้ยินนะคะทุกคนขอให้ได้ยินแล้วก็เข้าใจในคำพูดที่ถูกต้องเราจะร้องแบบเพี้ยนไปนิดนึงคือเป็นประชารัฐเราก็เลยไม่เข้าใจว่ารัฐเป็นประชารัฐมันมันไม่สามารถร้องได้เพราะโน้ตมันไม่ได้โน้ตโน้ตมันผิดไปนิดนึง
ใช่ คือรัฐของประชาชน ใช่เป็นประชารัฐเนี่ยเป็นประชารัฐค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีในบทเพลงเพลงของเมืองมาแสนเนี่ยนะก็พี่ก็จะ ขยายความเป็นภาษาไทยนิดหน่อยนะคือบทสร้อยเนี่ยบทสร้อยของเพลงนี้นะหรือว่าบทฮุกก็แล้วแต่บทสร้อยเนี่ย
ค่ะดีค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ บทบทสร้อย
ก็บอกพี่น้องร่วมชาติทั้งหลายจงลุกขึ้นจับอาวุธรวมกันเป็นกองพันเดินเดินเถอะเรานะให้เลือดอัปรีมันไหลลดล่องนานะคะเพราะพี่น้องร่วมชาติลุกฮือขึ้นก่อนผู้ใด
อืม อืม อืม
คือชาวบ้านต่างจังหวัดผู้ทำมาหาเลี้ยง้ชีพในท้องทุ่งท้องไร่เห็นไหมฮะ
โอ ค่ะ ค่ะ
บทที่หนึ่งของเพลงนะบอกว่าลุกขึ้นเถิดลูกของแผ่นดินนี้ตื่นขึ้นวันนี้วันแห่งความรุ่งเรืองมาถึงแล้วระบบทรราชที่มาบีบคั้นเราธงที่เปื้อนเลือดของเราชูไสวโบกสะบัด พวกคุณได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงดังมาจากท้องทุ่งนาเสียงกระหึ่มของพวกทหารใจเหี้ยม
อืม
พวกเขาลุกเข้ามาประชิดตัวเฉือนคอหอยลูกของเราเมียของเราแล้วก็ตามบทสร้อยที่เมื่อกี้นี้เรื่องพี่น้องร่วมชาตินะคะ
ค่ะค่ะ
ในบทที่สอง พวกเขาต้องการอะไร
อืม
ฝูงทาสฝูงคนทรยศและเหล่ากษัตริย์ที่โอดออย แผนเลวร้ายพวกนี้เพื่อใครกันนะ โซ่เหล็กที่เตรียมพร้อมมานานแล้วเพื่อนฝรั่งเศสเอ๋ยมันถูกเตรียมไว้จองจำพวกเรา
อืม
ช่างเหยียบย่ำน้ำใจกันได้ถึงเพียงนี้นะคะ มันคงทำให้พวกเขาสะใจมากสินะ ที่ได้วางแผนไว้อุกอาจที่จะสยบพวกเราดุจข้าทาสในโลกยุคเก่า แล้วก็ตามด้วยบทสร้อยอันแรกที่พี่พูดไปแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
บทที่สามบอกนั่นอะไร พวกกองทัพต่างชาติจำนวนมากอันนี้แบบกษัตริย์ของฝรั่งเศสพอรู้ว่าตัวเองจะถูก มีการ
ยึดอำนาจ
ยึดอำนาจเนี่ยก็ไปขอร้องพวกประเทศใกล้เคียงพวกเบลเยียมต่างชาติเข้ามานะ
ค่ะ ทหารต่างชาติค่ะ ค่ะ
บทเพลงนี้ก็เลยบอกว่านั่นอะไรกองทหารต่างชาติจำนวนมากมาตั้งบทกฎหมายในครัวเรือนเรา
อืม
อะไรนะ กองทหารราบมืออาชีพมาสยบ บทตะแก้วกล้าของเราหรือข้าแต่พระผู้เป็นเจ้ามือของพวกเราจะถูกล่ามโซ่ เราจะหน้านิ้วคิ้วขมวดย่นคอภายใต้ กฎของแอด ไอ้ทรราชเลวๆทั้งหลายจะมาเป็นเจ้าเหนือชะตาชีวิตของพวกเราหรือ
อืม
แล้วก็ตามด้วยสร้อยอันแรกที่พี่ได้พูดไปแล้ว
ค่ะ
บทที่สี่ จงรู้ตัวกลัวตายเถอะไอ้พวกทรยศไอ้พวกไร้สัจจะไอ้พวกไร้ศักดิ์ศรีของทุกพรรค จงหวาดหวั่นกลัวจนตัวสั่นไปเถอะนโยบายล้างผลาญชาติของพวกเราจะถูกชำระอย่างสมราคาของมัน
อืม
เราทุกคนนี่แหละ คือทหารที่จะเข้าทำลายพวกแก หากวีรชนผู้เยาว์ของเราทั้งหลายต้องล้มลงแผ่นดินจะให้กำเนิดวีรชนรุ่นใหม่ ทุกคนพร้อมที่จะสู้ต่อต้านพวกแกแล้วก็ต่อต่อด้วยบทสร้อยอันนั้น
ต่อ The Hook ค่ะ
บทที่ห้าเพื่อนฝรั่งเศสเอ๋ยเพื่อนนักรบผู้มีใจเมตตาต่อผู้แพ้ต่อผู้อ่อนแอ
ค่ะ
จงอดกลั้นความเจ็บปวดและชะงักมือไว้จงไว้ชีวิตเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้ที่ถูกบังคับให้มาสู้กับเรา
อืม
แต่อย่าไว้ชีวิตไอ้พวกทรราชบ้าเลือดไอ้พวกสมรู้ร่วมคิดนะไอ้พวกเสือร้ายทั้งหลายที่ไว้ ที่ไร้จิตใจที่เฉือนได้แม้แต่หัวจิตหัวใจของแม่ของมันเอง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าพวกที่ถูกบังคับให้มาต่อสู้เนี่ยก็ไว้ชีวิตพวกเขาแต่ไอ้พวกทรราชเนี่ยไม่ต้องไปไว้ชีวิตมัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะมันฆ่าได้แม้แต่แม่ของมันเองอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
บทที่หก ความรักศักดิ์สิทธิ์ความรักศักดิ์สิทธิ์ที่มีต่อบ้านเมืองพ่อแม่ความรักนั้นนำทางเราพยุงและดันแขนเราที่พร้อมจะสู้ล้างแค้น อิสรภาพอิสรภาพที่รักยิ่งจงมาร่วมรบกับผู้ที่ต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อปกป้องเจ้า ใต้ธงสงครามแห่งชัยชนะ วิ่งมาช่วยเมื่อได้ยินเสียงเรียกร้องของเจ้าขอให้ศัตรูของเจ้าที่กำลังจะขาดใจนั้นได้เห็นชัยชนะของเจ้าและศักดิ์ศรีของเจ้าแล้วก็ตามด้วยบทสร้อยอันนั้นเองนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่าอันนี้คือบทเพลงของฝรั่งเศสที่ทำไมเหรอเราฟังแล้วอยากอยากจะร้องไห้เลย
ปลุกเร้าจริงๆค่ะ ค่ะปลุกเร้าประชาชน
เนาะ มันปลุกเร้าประชาชนจริงๆว่าลุกขึ้นมาสู้เหอะเพราะว่าถูกเบียดบียีเบียดเบียดเบียดย่ำยีมาตั้งนานแล้วนะแล้วคนฝรั่งเศสตอนนั้นก็บอกอดอยากยากเข็ญนะแล้วก็มีผู้ผู้ที่มีอำนาจก็บอกว่าอ้าวถ้าไม่มีขนมปังกินก็ไปกินเค้กสิ
ค่ะ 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 เดี๋ยวโยนให้ อืมเออใช่
อะไรแบบเนี้ย
ไม่มีขนมปังไปกินเค้กจำได้ใช่ไหมคะพี่น้องมีคนพูด
<laughs> มีขนมปังไม่มีขนมปังกินก็ไปกินเค้กสิอะไรแบบนี้ซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่แบบ
เค้กในชีวิตนี้ยังไม่เคยกินเลยบางคน
ใช่
อ่า
เพราะเขาก็สามารถจะขุดมันขุดอะไรได้ก็ก็จะแย่อยู่แล้วเพราะนั้นในกรณีก็ยังแบบ
ค่ะ
ถูกย่ำยีกดขี่นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าในกรณีนี้ บทเพลงทีนี้บทเพลงของสำหรับทหารเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ เขาก็บอกว่าเราเข้ามาในอาชีพทหารนี่คือเยาวชนของพลเมืองนะไม่ใช่
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ทหารพวกนั้นนะ
ค่ะ
เราเข้ามาในอาชีพทหารเพื่อเมื่อรุ่นพี่ๆของเราไม่อยู่แล้วคือรุ่นพี่ตายไปหมดแล้วอ่ะพวกเยาวชนก็เข้ามาแทนที่นะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะพบอังคารธุลีของรุ่นพี่และรอยคุณงามความดีของพวกเขาพวกเรารู้สึกยินดีปลาบปลื้มมาก กว่ามากกว่าหากมีเกียรติได้ร่วมใช้โลงศพเดียวกันกับรุ่นพี่
อืม
นะคะแทนการมีชีวิตรอดมาได้พวกเราสุดจะปลื้มสุดหยิ่งหากได้แก้แค้นให้รุ่นแก้แค้นให้รุ่นพี่หรือแม้ตายตามรุ่นพี่ไปแล้วก็ตามด้วยบทสร้อยอันนั้นนะคะ ศักดิ์ศรีและแผ่นดินเกิดทำให้ลูกๆของแผ่นดินนี้กลายเป็นจุดหมายของความหวังอันสูงสุดที่เราใฝ่ฝันและร้องขอ
ค่ะ
ขอให้พวกเราทั้งหลายจงรักษาจิตวิญญาณที่อิ่มเอิบและอบอุ่นทั้งศักดิ์ศรีและแผ่นดินเกิด ได้ประทับใจได้ประทับดลใจเราจงสามัคคีนะ
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นไปได้ไอ้ศัตรูสารเลวต้องล้มลงในวันหนึ่งเมื่อนั้นชาวฝรั่งเศสจะหยุดร้องบทสร้อยที่น่าสะพรึงนี้
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้มีเนื้อหารุนแรงอย่างปรากฏชัดนะภาพของการเข็นฆ่าของการความตายกลิ่นคาวเลือดคือโทนหลักของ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 เพลงอันนี้นะคะแต่ว่าเพลงอันนี้มันก็ทำให้คนเกิดความฮึกเหิมแล้วก็มีการสืบทอดเจตนารมณ์กันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะตุ้ม
ครับ ค่ะ ทำให้คนเกิดความรู้สึกว่าต้องสู้เพื่อจะได้อยู่ได้ในสังคมนะคะไม่ฉะนั้นก็จะโดนเหยียบหัวจนแบบไม่มีที่ยืนอยู่แล้ว
ใช่ไม่มีที่ยืน
ค่ะ
แล้วก็มา
ก็ยอมเสียสละชีวิตตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็จะมาบ่น อย่างเดียวไม่ได้มันต้องลุกขึ้นสู้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นไอ้เพลงชาติฝรั่งเศสนั้นเริ่มขึ้นในปีหนึ่งเก้าโทษค่ะหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็มีทหารชาวจังหวัด ฟรังเซสคอมคนหนึ่งนะชื่อ ชื่อรอดเดอรีนะคะ
ค่ะ
เขาเป็นนายร้อยเอกนะด้านฝ่ายวิศวกรรมถูกส่งไปประจำในกองทหารที่เมืองสตราสบูร์กนะเมืองสตราสบูร์กที่เคยไปอยู่ติดกับเยอรมันนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดือนเมษาถัดมาก็เกิดสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรียขึ้นนะฮะก็นายกเทศมนตรีก็ได้ขอให้นายทหารคนนี้แต่ง
ค่ะ
แต่งทำนองดนตรีพร้อมกับบทสร้อยเพื่อใช้ในกองทัพเพื่อใช้ในกองทัพ
ค่ะ อืม
บทบทประพันธ์เพลงนั้นก็รู้จักในของในนามของว่าบทเพลงแห่งกองทหารลุ่มแม่น้ำไรน์
อืม
แต่นี่บทเพลงแห่งกองทหารลุ่มแม่น้ำไรน์เนี่ยก็เป็นเพลงปลุกใจทหารให้ฮึกเหิมนะในวะในวาระที่มีสงครามกับต่างชาติ
ค่ะ
ในศตวรรษที่สิบแปดเช่นกับออสเตรียกับสเปนกับอังกฤษอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเพลงยุคนี้ยุคนี้ก็เป็นยุคสมัยที่วิญญาณขบฏและจิตสำนึกของความรักมาตุภูมิเนี่ย มันแบบ
เบ่งบานเต็มที่เลย
คือเบ่งบานเต็มที่แล้วก็มีการกลมเกลียวสมัครสมานกันมากเนี่ยแต่นี้เพลงเนี่ยบทเพลงของกองทหารลุ่มแม่น้ำไรน์เนี่ยก็เป็นเพลงที่เป็นเป็นเป็นที่มาของบทเพลงลามาสยาสเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี้ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสองเนี่ยอาสาสมัครชาวเมืองมาเซเนี่ยที่รวมตัวกันในนาม
ค่ะ
ที่ชื่อว่าเลเฟเดเรนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะก็ได้เดินทางออกจากเมืองมาเซในวันที่สองและสามกรกฎาคมนะเข้าสู่กรุงปารีสอันนี้มาเพื่อเพื่อเพื่อต่อสู้เพื่อเสรีภาพนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเป็นต่อสู้กับประเทศอื่นนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตลอดเส้นทางเขาตะโกนร้องบทเพลงของกองทหารลุ่มแม่น้ำไรน์อย่างกึกก้อง
ค่ะ
ปวงชนบนเส้นทางจากใต้ถึงกรุงปารีสต่างรู้สึกประทับใจมาก และเพลงที่พวกเขาร้องว่าลามาซาเยสคือเพลงของชาวเมืองมาเซ กลุ่มนักต่อสู้อาสาสมัครจากเมืองจากเมืองมาเซนั้นนะคะ ก็ได้ทำให้คนเนี่ยประทับใจมากนะก็ก็จากจากเพลงของของของ
ลุ่มแม่น้ำลาย
กลุ่มแม่น้ำลายเนี่ยกลายเป็นเพลงของเมืองมาเซนะคะเพราะนั้นในกรณีนี้ก็กลุ่มนักต่อสู้อาสาสมัครจากเมืองมาเซเนี่ยก็ขึ้นไปกรุงกรุงปารีสเพื่อเป็นกองหนุนให้กับกองทัพที่ต่อสู้กับออสเตรียนะฮะและตั้งมั่นอยู่ทางตะวันออกของฝรั่งเศสแต่ในความเป็นจริงแล้วนะพวกเขาไปเป็นกองหนุนกองอาสาสมัครชาวปารีสที่มีเป้าอยู่ที่การระดมพลเมืองเข้ายึดครองกรุงปารีสนะคะ
ค่ะ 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 เออ
เพราะนั้นทำให้เข้าใจว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสนั้นไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติ จากปัจจุบันทันด่วนแต่เกิดจากการคิดและตระเตรียมอย่างมีแผน
อืม
รวมกำลังประชาชนหัวเมืองต่างๆด้วยจนสามารถขจัดระบอบราชาธิปไตยและอำนาจขององค์กรศาสนาและประกาศสิทธิมนุษยชนและสิทธิพลเมืองได้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าอิทธิพลของเพลงมาร์ชนะคะแห่ง
ค่ะ ลุ่มแม่น้ำลาย
เมือง ลุ่มแม่น้ำลายและเมืองมาเซเนี่ยมันมีอิทธิพลยังไงแล้วมันก็ปลุกเร้าทำให้คนแบบชาวบ้านนอกเลยอะรวมตัวกันแล้วก็แล้วก็เข้ามาเรื่อยๆไงคือเดินขบวนกันมาแล้วก็มีคนเข้ามาเข้ามาเข้ามาแล้วก็เป็นแถวยาวขึ้นเรื่อยๆ
และ ค่ะ ค่ะ นี่จะเห็นภาพนะคะว่าแค่ว่ามีขบวนเดินมาแล้วพอได้ยินเสียงเพลงนะคะก็เหมือนกับตอนที่เราเคยแบบมีขบวนคนเสื้อแดงเหมือนกันค่ะแล้วก็มีเพลงเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ก็จะมีคนมาสมทบสมทบจนแบบเยอะมากเลย
สมทบสมทบใช่เยอะมาก
จำได้จำได้พี่น้องจำได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็แล้วก็ ใช่แล้วก็แทนที่จะแบบอ่าเป็นเป็นกับเป็นการแบบรวมขบวนการเพื่อจะต่อสู้กับต่างชาติเลยเปล่าเลย
มาเรียกคืนศักดิ์ศรีเสรีภาพของตัวเองใช่
<laughs> เพื่อจะไปโค่นล้มไอ้พวกทรราชนั่นเองนะคะเพราะนั้นเนี่ยในในกรณีเนี่ยมันก็มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบมีความประทับใจมากคนก็ประทับใจกับเมืองนี้แล้วก็แล้วก็เพลงชาติเนี่ยก็เคยถูกห้ามนะ
<laughs>
เพลงชาติเนี่ยก็เพราะว่า อ๋อวันที่สิบสี่กรกฎา
อืม
คม
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าห้าเนี่ยก็มีพระราชกฤษฎีกาประกาศให้เพลงนี้เป็นเพลงชาติ
เออ
และกลุ่มทหารอาสาสมัครกลุ่มนี้ก็ได้เข้าไปถล่มพระราชวังนะ
ค่ะ
ของพระเจ้าหลุยที่สิบหกนะที่เสียบัลลังก์ในวันที่สิบสิงหาคมหนึ่งเก้าเจ็ดห้าพระเจ้าหลุยที่สิบหกนี่ก็มี
ค่ะ
มีอะไรนะมีวาทกรรมที่สุดยอดมากที่บอกว่า I am the law ไงใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่ ค่ะ
เพราะนั้นพวกพวกพวกที่ถูกยึดอำนาจหรือว่าถูกถอนอำนาจไปแต่ละคนก็มีวาทกรรมที่ทำให้ประชาชนเกลียดชังสุดชีวิตเลยเหล่านี้ I am the law
ค่ะ
กูคือกฎหมายใช่ไหมเพราะนั้นใครที่มาประกาศว่ากูคือกฎหมายเนี่ยก็เป็นการสร้างความเกลียดชังให้ประชาชนมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นพวกที่ประจบสอพอท่านนั่นเองที่คิดว่า
อ่าที่จะหลงรักแล้วก็เชื่ออยู่
ที่หลงรักว่าคือมึงคือกฎหมายอะไรเงี้ยแล้วก็กูก็เป็นที่ข้าภายใต้มึงอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ในในกรณีนี้ก็ แล้วก็เพลงนี้ถูกห้ามในสมัยนโปเลียนโบนาปาร์ต
เออ
เพราะนโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยเขาปฏิวัติไปเรียบร้อยแล้วคุณนโปเลียนก็มามาสร้าง
อยากเป็นจักรพรรดิอีก
อยากเป็นจักรพรรดิขึ้นมาอีกเพราะนั้นเพลงนี้ก็เลยแสลง
ใช่ ค่ะ
นะแสลงสำหรับคนที่แบบเป็นจักรพรรดิอะไรเงี้ยนะก็เลยแบบถูกห้ามไปเนี้ยแต่ว่าเพลงนี้ในที่สุดก็ได้มีนักประชันนักประพันธ์ชาวฝรั่งเศสก็ได้
ค่ะ
ผลักดันให้มีการ แบบหมายความว่า
เปลี่ยนเนื้อบางส่วน
เป็นเนื้อบางส่วนแล้วก็มีดนตรีบางส่วนที่มันแบบแบบแบบปลุกเร้ามากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะในในกรณีนี้ก็ปรากฏว่าเพลงชาติฝรั่งเศสก็แพร่หลายไปทั่วโลกเลยแล้วก็มีอิทธิพล
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะต่อแบบประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งประเดี๋ยวในเบรกต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องเพลงลามาเซียสเนี่ยเข้ามาอิทธิพลต่อมหาลัยธรรมศาสตร์อย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ สักครู่ค่ะ